ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ <coughs> อันนี้นี่คือ อันนี้ผมมาเล่นเป็น EP 2 ก็แล้วกันนะครับ แต่อันนี้ผมเล่นไปได้แค่ประมาณ 10-20% เองนะครับ ผมก็เลยมาเล่นต่อให้มันจบก็แล้วกันนะครับ แต่ผมก็จะเล่นลงเอาไว้ใน YouTube เอาไว้ดูย้อนหลังเองก็ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีคนดูผมก็เอาไว้ดูเองอะ เดี๋ยวเข้าไปเล่นกันนิดนึงนะครับ ก่อนนี้ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ที่ผมลงคลิปเทสไปก็มันยัง ผมมาเล่นค้างเอาไว้แค่ตรงนี้ นะครับ จะหาของก่อน อะไรเก็บได้ก็เก็บไปนะครับ แต่ถ้า เกิด
Could this be part of the lost city?
ตรง ไหนต้องไปก็คือไปเลย นะครับเราอย่ารอนะ อันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องยาวไปเลย
Too close.
อันนี้ผมก็เพิ่งเปิดคอมนะครับ มันก็ยังไม่ได้โหลดแมปหรืออะไรเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเปิด คอมนะ
Separated again. I just hope Jacob's still alive. I don't know exactly where I am. That's rapidly becoming the story of my life.
ผมจะเอาเป็นอะไรดี
Fighting to survive,
ผมเน้นธนู
yet strangely,
เน้นธนูก็ธนู หนึ่ง
I feel hopeful.
โอเค
There are incredible ruins all around me.
อันนี้ครับผมก็จะเล่นแบบ รอบ ค่านะครับ คือผมชอบ เล่นแบบนี้อยู่แล้วนะ
This must be part of the Prophet's lost city.
ครับมันรู้สึกว่ามันสนุกกว่า
But how much more is true? The divine source.
เดี๋ยวอัพของก่อน
Could it really be here?
ผมเน้น damage เยอะๆนะ ก็คือโดนแล้วก็คือให้ นอนไปเลยนะครับ อย่าลุกขึ้นมาอีก ดูก่อนอะไรอัพได้บ้าง มันช้าเนาะ แต่พูดถึงนะครับ The Last of Us เอ้ยไม่ใช่ The Last of Us Rise of the Tomb Raider นะครับ มันเป็นตัวเกมที่ มันเล่นไม่นานนะครับ มันก็เนื้อเรื่องมันต่อเนื่องนะครับ แต่ผมเล่นมา ถึงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวดูขอดูเสื้อผ้าหน่อย โอเค อ่ะ เหลือแค่เราไปแล้ว ขอลงมา
This mural shows the Prophet preaching in Constantinople.
ก็อันนี้เดี๋ยวรอบหน้าผมค่อยมา
These ruins are
อัดเป็น
incredible.
Shadow of the Tomb Raider นะครับ แต่ผมเคยเล่นจบไปแล้ว นิดนึง
Looks like Anna was right about the lost city. The source has to be somewhere down here.
มันพูดมากกว่า พูดมาก โอเค มันยังมีอีก <coughs> อันนี้คือจอผมได้แค่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ที่จริง FPS มันได้เยอะกว่านี้นะ แต่นี่จอผมมันแค่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ไปไม่ได้เยอะเท่าไหร่
Nothing on the radio? No. There's tons of rock and ice in the way. Let's do a sweep.
Saw those Soviet corpses on the way in.
หมดแล้ว
Cover me!
เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบแล้วเกือบแล้ว ไปพาไป นะครับ ก็มันดีนะครับ อันนี้เราก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องนะครับ ที่เห็นอยู่นะ อันนี้ผมก็จะตีเป็น EP 2 ก็แล้วกันนะครับ ลูกกระสุนหมดเว้ย มีแต่ ลูกกระสุนหมด อ๋อ อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว มันจะมีเกม Home Sweet Home ด้วยนะครับ
I can use these other cables to rip open the door.
เดี๋ยวผมจะเล่นเกม Home Sweet Home ด้วยนะ โอเค มันต้องไปตรงนี้นี่หว่า มันเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ เร็วดิ เร็วดิ ไปทางไหนวะ ทางไหนวะ ไปทางไหนวะ ไปดิ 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 เรียบร้อย โอเคครับ ก็โดนไป แล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ผมเป็นคนใต้นะ แต่ทำไมเล่นเกมแบบ ไม่ค่อยพูดใต้อะ เดี๋ยวผมอยากพูดใต้ รู้สึกมันเป็นสไตล์ของตัวเองดี โอเค <coughs> รอดแหละ เมื่อกี้ผมไปทางผิดนะ
Maybe I can push that cart off. Maybe I can push that cart off.
อ่ะแล้วเราก็มาต้องมาใช้ อันนี้เพื่อดึงรถขึ้นมาหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ อันนี้ อ่ะโอเคครับ อีกแล้ว จะโดนอีกแล้ว เดี๋ยวผมเล่นกันประมาณ20 นาทีนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอแค่เป็น 20 นาทีพอนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยนานหรอกนะเกม แต่ถ้าเกิดเป็นตอนค่ำผมจะเล่นนานอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยร้อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ ชุดน้ำด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมใช้ชุดน้ำเนี่ยก็คือ จะอัดคลิปหรือ live stream ตอนกลางวันเนี่ยก็คือสบายๆนะครับ เพราะสเปคอะมันไหวอยู่แล้วนะครับ แต่มันแค่ยังร้อนก็แค่นั้นเอง นะครับ อันนี้มันให้ save หรือเปล่าอ๋อ ที่จริงผมเล่นเกม มี The Last of Us ด้วยนะครับ แต่ผมเล่นจบไปแล้ว ลบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเป็นTomb Raider นะครับ ภาค Shadow of the Tomb Raider นะครับ ผมมีอยู่
She's there by the mural. Open fire! Keep her down!
มันมองมันไม่เห็นหรอ เกือบโดนไปเชี่ยเอ้ย บ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยลงกันมาเยอะเกิน
Now this makes sense. If I follow these directions.
ลงกันมาเยอะไปเปล่าวะไอ้เชี่ยเอ้ย กลับไปตรงนี้ก่อน มันจะมีอีเวนต์นอกด้วยนะ ภาคนี้นะครับ แต่ผม ที่จริงอะเกมมันมานานแล้วแหละครับ แต่ว่าผมเพิ่งได้เล่นนะ เดี๋ยววิ่งเก็บของก่อน ไม่มีลูกธนูแล้ว ไม่มีของแล้ว เราไม่ได้ลงไปหาไม้เลยนะครับ ไม่ทัน อ๋อกดแล้วเมื่อกี้กดไม่ทันนะครับ โดนเต็มๆเลย เอามา โอเค เชี่ย เดี๋ยวผมขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง <laughs> โดนอีกแล้ว <coughs> ปึ๊บ สามรอบแล้วสามรอบแล้วเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ไปเรื่อยๆดีกว่า เนี่ยที่ง่ายๆเนี่ยผมทำให้มันยากเฉยเลย
A gold sword hilt inlaid with jewels. This belonged to a Byzantine noble.
ขอโทษด้วยนะถ้าเกิดไอนะครับ เป็นหวัดอยู่นิดหน่อย มีของอีกไหม โอเค ตอนนี้คืออยากได้ลูกธนู เฮ้ย โอเค มีอะไรอ่ะ ตอนนี้คือผมเก็บหมดตอนนี้ ฟาร์มก่อน โอเค เดี๋ยวรอไปอัพปืนกันอีกครั้งหนึ่ง
We now have heavy equipment in place within the main cavern. We intend
โอเค <coughs> อันนี้มันให้ขึ้นข้างบนเหรอ อีกแล้ว บวกแล้ว บวกตลอดเลย ผมเดิน โดนยึดของไปแล้วด้วยไง ไปก่อนดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว ไปก่อนนะ
Advancing, cover me! Got her! Keep firing!
ไม่ไหวว่ะ <coughs> คือผมไม่มีปืนเว้ย คือตอนนี้ ผมไม่ได้มีปืนลูกซองเว้ย คือธรรมดาผมจะมีปืนลูกซองอยู่ด้วยไง แล้วลูกซองอ่ะ คือเราโดนจับไปหนึ่งรอบใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็เลยโดนยึดไป ก็เลยเดี๋ยวบอกขึ้นมาแล้วโดนนะ ขึ้นมาแล้วโดนนะ เอาดิ เชี่ยเอ้ยเยอะเกิน <coughs> เอา โอ้โห กูโดนระเบิดด้วย ว่าได้อยู่ไหน แลกกันดิเฮียหัวแตกไปดิ แม่งเอ้ย เอาวะ มาโดนกับตัวเกราะนี้เลย คือปกติอะผมจะเอาลูกซองแม่งยัดมันเลยนะ แต่รอบนี้อะมันไม่มีลูกซอง ผมก็เลยต้องวิ่งอย่างเดียวแล้ว เอานี่ระเบิดอยู่นี่ไง ระเบิดอยู่นี่ ระเบิดอยู่นี่ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะ ผมใช้ มือถือในการเป็นไมค์นะครับ ถ้าเกิดมีเสียงแทรกตะกี้ผมต้อง <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงแทรกนะ ยังอยู่8กระสุนปืนไม่มี ได้มาแล้ว ขึ้นไปทางนั้น ผมไม่รู้นะกี่นาทีแล้ว ผมกะมาสักครึ่งชั่วโมงหรือ 20 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ไม่มี ยิงอันนี้ระเบิดก่อนหรือเปล่า ผมไม่มี กุญแจนะ ที่เอามาไข ผมก็เลยไม่เก็บ ไป ไปไหนเนี่ย
If I can bring down that crane, it should be enough to rip open the door.
เอาเร็วดีเร็วดี เร็วดี โอเค เราจะต้องทำยังไงเนี่ย อ๋อ นิดนึงก็แล้วกัน 2 3ปึ๊บ
Right,
ให้มันตรงกัน
that should work.
ปึ๊บ
Should be a way to move it into the water with that rope winch.
นี่มันต้องพาไปไหนวะ
Should be a way to move it into the water with that rope winch.
ต้อง เอามันแม่งไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วต้องเอาไปไหนเนี่ย อ๋อ หมุนมา อันนี้เราต้องเหวี่ยง <coughs> เพื่อให้มันขาดนะ เพื่อประตูมันหล่น โอเค เดี๋ยวไปตัดเชือกก่อน
Should be a way to move it into the water with that rope winch.
โอเค
Right, that should work.
ประตูแม่งโคตรแข็งอ่ะ บอกเลย เฮ้ย จับดิ เฮีย ปิดทางเมื่อกี้ปิดทางนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าประตูได้เดี๋ยวเราพอแล้ว มันน่าจะ หลายนาทีแล้วเหมือนกันที่ผมเล่นมาเนี่ย เฟรม drop ไปนิดนึงนะ ผมปรับสุดนะนี่ ปรับสุด ก็มี drop ไปบ้างเป็นบางช่วงนะครับ ที่มันโหลด map นะ ถ้าเกิดอัดเป็นตอนค่ำหรือตอนเย็นนะครับ มันจะลื่นกว่านี้นะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ <coughs> CPU มันไม่ค่อยร้อนอะแต่เหมือนเรามาอัดตอนเที่ยงแล้วมันร้อนนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ อันนี้ CPU เด้งขึ้นไปถึง 82 องศาเลยนะครับ จากที่ว่ามันเด้งไม่เคยถึงนะ ที่ผมเล่นอะไม่เคยถึงเลยปกตินะ อันนี้มันถึงมันก็เลยมีอาการนิดหน่อยนะครับ frame drop นิดหน่อยนะครับ
This statue must be the immortal prophet.
โอเคนะครับ
And this, it shows the exodus of his people from the deserts of Syria. They settled in a hidden valley and built a great city. Kadesh. To protect the city and its people,
ไอ ตัวเกมนี้นะครับRise of the Tomb Raider นะครับ
the prophet raised an army of warriors.
คือ ผมเคยเล่นใน PlayStation 3 ก่อนนะ ครับ ครั้งแรกนะที่มันเป็นภาค 1ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็
What is this showing?
สนุกดีนะครับ
It's not the divine source they're holding.
ผมก็เลยมาเล่นในคอมต่อนะครับ เพราะใน
Something else, something else.
PS3 เนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ลื่นเลยนะครับ มันเป็น
And his warriors forged for him an atlas,
PS3 Slim อะครับ มันไม่ลื่นเลยบอกตรง คือแบบ
that the prophet might always know his city
ผมนั่งเล่นนะ เหมือน Far Cry 3 เนี่ย 12 FPS เองนะครับ
and its secret.
แต่ถ้าคือผมเล่นกับคอมแล้วเนี่ย คือ 90 100 เฟรมบวกแน่นอนนะครับ
A map of the city.
100% นะ ครับแต่ว่า
It could show the way to the divine source.
เหมือนตอนนี้จอผมมันรับแค่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ มันก็จะวิ่งแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยหาจอใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยววันนี้ ผมเล่นไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คือ 1 จุดพอดี 1 จุดเซฟพอดีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันรอบหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้อากาศร้อนมากเลย ผมไม่ได้เล่นในห้องแอร์นะ ผมเล่นในห้องอุณหภูมิปกติเลยนะครับ ซึ่งวันนี้มันร้อนมากนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยมาต่อให้นะครับ สวัสดีครับ